มาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมากับหัวข้อที่เหมาะสมกับคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะจ๊ะ ก็เป็นความรักตอนต่อไปของเราเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เออ ก็ทำใจให้สะดวกทำใจให้สบาย ค่อยเอาละค่ะมาถึงกองที่หนึ่งนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียดนะจ๊ะ อ่า เพราะว่าไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ มาดูกันซิว่าความรักตอนต่อไปเอ่อในสถานะที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะสำหรับคนกองที่หนึ่งนะ มาดูซิว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคนกองนี้ รักไหมชอบไหมประทับใจหรือเปล่า เรามีความพิเศษในสายตาเขาในความรู้สึกเขาบ้างไหมขอห้าใบค่ะ คุณกองนี้หมายมั่นปั้นมือว่ายังไงก็ต้องได้ ยังไงก็ต้องมีความรู้สึกพิเศษ มันเหมือนมีความดื้อความอยากเอาชนะบางอย่างอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะเนี่ย เราก็ดูค่อนข้างที่ตรงๆเนาะในเรื่องของความรัก ถามว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไง เรามองว่าจากหน้าไพ่มันไม่ได้ออกแนวรู้สึกรักนะ หรือรู้สึกชอบนะ แต่รู้สึกว่าการมีคุณอยู่ไปเรื่อยๆ มันก็เป็นความรู้สึกที่ดี เออไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ มันก็เป็นความรู้สึกที่ดี มันก็เป็นความรู้สึกที่มัน happy มีคุณก็อุ่นใจดีอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ถามว่าจะถึงขั้นรักขั้นชอบบอกว่าตกหลุมรักอะไรขนาดนั้นไหมนะจากหน้าไพ่นะ เรามองว่ายังไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะ แล้วก็ด้วยความที่อารมณ์คุณเป็นคุณบางอย่าง มันอาจจะทำให้เขาเบรกความรู้สึกนั้นอยู่ด้วยก็ได้นะ เออบางทีอาจจะมาเรื่องจากตรรกะความคิดการแสดงออกเรื่องนิสัยบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้ happy กับเราขนาดนั้นก็ได้ ขอขยาย Tower หน่อย หรือก่อนหน้านี้ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าหืม พูดคุยอะไรกันไม่ลงรอยหรือเปล่า อืม อ่ะเรามองว่าหนึ่ง อาจจะเป็นที่ตัวเขาไม่พร้อมด้วยแหละ ไม่ใช่ว่าเราเป็นฝ่ายผิดหรือเราเป็นฝ่ายที่แบบว่าไม่ได้ดี หรือไม่ได้เป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ ส่วนหนึ่งเรามองว่าเขาไม่พร้อม เขาอาจจะเคยผ่านเรื่องราวที่มันไม่ค่อย happy ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ถามว่ามันเยียวยาหัวใจได้หรือยัง มันก็ผ่านระยะเวลาในการเยียวยาหัวใจมาได้แล้วในระดับหนึ่งนะ เขาก็รู้สึกว่าตัวเองควรที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนทำใจหรือเข้าใจเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแล้วว่า อะไรที่มันไม่ค่อยโอเคในชีวิตรักเขาก็คือมันผ่านพ้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามที่จะประคับประคองตัวเอง พยายามที่จะรู้สึกดี จริงๆถามว่ามันมีความรู้สึกดีซ่อนอยู่ไหมกับคุณ เรามองว่ามีนะ อ่า ณ ตอนนี้มันมีนะ แต่ด้วยความที่บางทีมันอาจจะกลัวเนาะ มีแผลจงแผลใจอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้การเปิดใจอ่ะ มันดูเหมือนจะเปิด แต่ก็ไม่เปิด จะเข้าใกล้ แต่ก็เหมือนไม่เข้าใกล้ อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ แล้วรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเป็นแผลใจจากเขานี่แหละ อืม แล้วก็ด้วยท่าทีบางอย่างของคุณอย่าไปกดดันเขานะ เอ่อ ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะ ออกแนวแบบถ้าเป็นเรื่องของความรักอาจจะเรียกว่าออกแนว introvert ก็ได้นะคะเออให้ให้เวลาเขานิดนึงให้พื้นที่เขานิดนึงอย่าแบบไปขอสถานะหรือขอความชัดเจนจากเขาณตอนนี้นะอืมจริงๆก็เริ่มมีใจให้เราแล้วเหมือนกันเริ่มก็ชอบเราแล้วเหมือนกันเออแต่ว่ามันยังเป็นความรู้สึกที่ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้อ่ะเออ เอามาดูซิว่าแล้วเขามีคนอื่นในความสัมพันธ์ไหมเขาคนนั้นที่คนกองที่หนึ่งนึกถึงอยู่เนี่ยมีความสำคัญมีความสัมพันธ์กับคนอื่นอยู่ไหม ขอห้าใบ เป็นดวงโดยรวมนะเธอไม่ต้องไปซีเรียส ถ้าอยากซีเรียสดูดวงส่วนตัวนะคะแต่อยากได้แบบไหนบอกได้นะว่าเออมาดามอยากได้ดูแบบอวยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จัดให้ได้หรืออยากได้แบบหน้าไพ่บอกยังไงก็เอาอย่างนั้นก็จัดให้ได้ ถามว่ามีไหม พ่อหนุ่มคนนี้หรือแม่สาวคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีสังคมมีคนเข้าหามีคนเข้ามาคุยเออเฮฮาปาจิงโกะ แล้วก็บางทีอาจจะดีลกับคนเก่าๆได้ด้วยนะเพื่อนเก่ากิ๊กเก่าคนรู้จักเก่าคนคุยเก่าๆหรือบางคนที่อาจจะมาก่อนเราได้ด้วยอย่างนี้ให้ระวังไว้หน่อยนะคะแต่ถามว่ามันเป็นแบบเปิดสถานะกันไหมเรามองว่าจากหน้าไพ่อะมันมีความห่างเหินมีความเงียบหายกันเกิดขึ้นบ้างแต่ก็ยังมีการติดต่อยังมีการวนเวียนอารมณ์ประมาณนั้นอะแต่มันไม่ได้เหมือนแบบ คบกันจริงจังนะเออจากหน้าไพ่แต่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กันมีการปาร์ตี้กันบ้างหรือมีการพบปะสังสรรค์กันบ้างพูดคุยกันบ้างอารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะอืมแต่ถามว่ามีไหมก็ก็มีแหละอืมออกแนวเรื่อยๆออกแนวอยู่ใน friend zone พี่น้องโซนนะเพื่อความสบายใจของเราเนาะอืม <laughs> แล้วคนกองเนี้ย ในปีนี้มีโอกาสสมหวังกับรักครั้งนี้ไหมเหมือนเขาจะชัดเจนมากขึ้นไหมอะไรประมาณนี้นะในปีนี้ อ่ามาดูซิขอห้าใบค่ะ หยิบมาหกใบแล้วติดกัน คนกองนี้ก็หวังอยู่ว่าให้มีการเปลี่ยนแปลงในด้านของความรักไปในทิศทางที่ดีแล้วก็เป็นทิศทางที่คุณอยากที่จะควบคุมได้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันเป็นชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อะ ห้าดาบต้องไฟหน่อยนะต้องเหนื่อยหน่อยนะต้องวิ่งไล่ตามหน่อยนะ แต่ก็มีโอกาสอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะแต่เรามองว่าหนึ่ง เราก็อย่าเพิ่งท้อแท้อย่าเพิ่งน้อยใจอย่าเพิ่งงงงิงงองแงงใส่เขาเออต้องเป็นฝ่ายไฟเป็นฝ่ายลุยเป็นสายบุกสายลุยนิดนึงนะคะในเรื่องของความรักแล้วก็บางครั้ง เราอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่แบบว่าตามเขาเยอะหน่อยอ่ะอืมโหยหาความรักความเมตตาจากเขานี่เนาะฉะนั้น อ่าต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่อย่าพยายามยัดเยียดตัวเองมากจนเกินไปเอาแค่ระดับที่พอดีพอดีแล้วกันเดี๋ยวเราก็จะน้อยเดี๋ยวเราก็จะน้อยใจแต่ถามว่ามันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักไหมเรามองว่ามีนะแต่ต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลาเลยล่ะ อืม ฉะนั้นในปีนี้เรามองว่ามันจะมีโมเมนต์ดีๆ มีความใกล้ชิดเกิดขึ้น มีโมเมนต์ที่ดีๆเกิดขึ้น มีความ happy บางอย่างเกิดขึ้น แต่ว่าต้องใช้ความสม่ำเสมอ ความจริงใจ แล้วก็ใช้เวลา เอ่อ ใช้ความอบอุ่นด้วย อย่าเข้าหาด้วยอารมณ์ร้อนแรงหรืออารมณ์หงุดหงิด ประมาณแบบว่าอยากเอาชนะอารมณ์ประมาณนี้เรามองว่าไม่ค่อยดีนะคะ อืม เฮ้ยกองนี้แบบมีลุ้นนะเนี่ย คนมามาถามไพ่อีกรอบนึงว่าคนกองนี้ควรที่จะพยายามต่อใช่ไหมไพ่เออ กับความรักครั้งนี้ ขอห้าใบ คนกองนี้เหมือนประมาณแบบ หลังจากดูคลิปนี้แล้วฉันมีกำลังใจฉันพร้อมที่จะเริ่มต้นบางอย่าง วางแผนบางอย่างใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทำแพทเทิร์นแผนการใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยบางคนมีไอเดียเกิดขึ้นเลยนะคะเอาบอกเลยนะจ๊ะ ถามว่าควรที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหม อืม ไปค่ะ ไปต่อนะคะ แม้ว่าในใจคุณนะจะรู้สึกว่า เออมันจะได้เหรอ มันเหมือนเรายืนอยู่ที่เดิม ย่ำอยู่ที่เดิม เออเหมือนแบบเราไม่เห็นหนทางอนาคตข้างหน้า แล้วก็ไม่เห็นทิศทางที่จะได้ไป แต่เรามองว่าค่อยๆใช้เวลาอย่างที่บอกค่อยๆใช้เวลาศึกษาพูดคุย แล้วก็ให้เวลาเขาให้พื้นที่เขาด้วย เออ แล้วก็เหมือนพูดคุยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในเรื่องต่างๆบางทีอาจจะไม่ต้องถามแบบว่า มันน่าเบื่อที่แบบว่ากินข้าวหรือยังทำอะไรอยู่ คิดถึงเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันน่าเบื่ออาจจะหาเรื่องคุยที่มันแบบให้เขาสบายใจอะเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่เธอสนใจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่ามันมีทิศทางที่จะให้ไปต่อมีความหวัง แล้วก็เอ่อมีคนคอยให้กำลังใจคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าควรที่จะไปต่อนะ เพราะว่าถ้าจะให้เลิกอะถามว่าเลิกไหมเธอก็ไม่เลิกอยู่แล้ว เออไหนๆก็รู้สึกว่าฉันยังตัดใจไม่ได้ก็ไปให้มันสุดทางค่ะ อืม หนทางเรามองว่าแนวโน้มอะทิศทางที่ดีอะมีมากกว่า เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่จะสมหวังนะสำหรับคนกองนี้แต่อาจจะต้องอย่าใจร้อน อย่ายัดเยียดตัวเองมากเกินไป แล้วก็อย่าเล่นเกมมากเกินไปแต่ให้ เขาเรียกว่าอะไรให้เสนอความจริงใจแล้วก็ความสม่ำเสมอ เพราะเขาก็มีแผลใจอะเนาะอืมยังไงก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ คนกองแรกอืมยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะอะไรที่มันดีก็คิดว่าเป็นของเราอะไรที่มันไม่ดีก็โยนไปคนอื่นนะคะเออถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะจ๊ะวันนี้มาดามไปแล้วนะคะ รักทุกคนนะจ๊ะชาค่ะมาถึงคนที่เลือกกองที่สองนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องซีเรียสนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงขำๆนะจ๊ะ อ่ามานึกถึงหน้าเขาคนนั้นตั้งสมาธิถึงเขาคนนั้นกันดีกว่าว่า เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ รักไหมชอบไหมประทับใจหรือเปล่าสนใจบ้างหรือยัง เป็นคนสำคัญในจิตใจเธอบ้างไหมอ่ะอืมฉันอยากรู้ขอหาใบ คนกองนี้ก็แบบว่าก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าเขาชอบเราลักษณะไหน มากกว่าเพื่อนหรือแบบเพื่อนหรือว่ารู้สึกดีแต่ไม่ได้รู้สึกรักอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณก็แบบก้ำกึ่งก็ไม่ค่อยแน่ใจแต่อีกใจนึงก็แอบแบบ คิดเข้าข้างตัวเองอยู่บ้างเออมันก็เป็นปกติที่คนเราจะมองโลกในแง่ดีอะเนาะ หกดาบ Strength อืม Strength มาทั้งสองกองเลยนะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนสำคัญในชีวิตเขานะคะเป็นคนที่เขาสามารถพูดคุยขอคำแนะนำขอความช่วยเหลือเวลาที่อ่อนแอก็เหมือนแบบว่ามีคนคอยประคองอยู่ข้างๆเหมือนเป็นแหล่งพักพิงใจอ่ะแต่ถามว่ามันถึงขั้นชอบถึงขั้นรักไหม เรามองว่าใจเขาเหมือนยังไม่เปิดนะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะ เป็นคนที่อ่ะจริงๆคล้ายๆกองแรกก็คือมีแผลใจ มีความรู้สึกเหมือนไม่ เขาเรียกว่าอะไรมีความระแวงคนอื่นอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะเออไม่เปิดใจเต็มที่แล้วก็ยังรักษาแผลใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยยังมีปมกับความรักอยู่ก็คือยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาแต่ถามว่ามีคุณดีไหมอยู่ในชีวิตมีคนดีค่ะมีคุณอยู่ในชีวิตดีคุณดูแลเขาดีคุณเอาใจใส่เขาดีเขารู้สึกมีความอบอุ่นเนาะบางทีอยากจะอ้อนคุณด้วยซ้ำเอออยากจะอ้อนอยากจะนู่นจะนี่แต่ถามว่ามันถึงขั้นที่ลึกซึ้งมากมายไหมในใจเขาก็เหมือนกับตอบตัวเองว่ามันก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นน่ะอืม อ่ะขยายให้หน่อยแล้วกันกองแรกยังขยายให้ทำไมกองนี้จะขยายให้ไม่ได้เออ ขอสามใบ ทำไมเป็นสี่ดาบ ทำไมเหมือนแบบไม่อยากขยับเขยื้อนความสัมพันธ์นะ หนึ่งบางทีเขาอาจจะกลัวนะว่ามันจะไม่เหมือนเดิมมันอาจจะไม่ happy เหมือนเดิมคุณอาจจะเปลี่ยนไปเขาอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้เนาะมันมีความกลัวบางอย่างที่ฝังใจเขาอยู่อ่ะอืม Emperor แปดเหรียญแล้วก็ The Death เขากลัวการเปลี่ยนแปลงบางอย่างค่ะเขารู้สึกว่าการที่มันเป็นอยู่ในลักษณะเนี้ยมัน happy แล้วมันดีแล้วสำหรับเขานะสำหรับเขาเฉยๆนะมันอาจจะไม่ happy สำหรับเราอยู่แล้วแหละเออแต่สำหรับเขาเขารู้สึกว่าเขาสามารถจัดการชีวิตตัวเองได้นึกออกไหมจัดการเรื่องราวต่างๆในชีวิตตัวเองได้แล้วก็บางทีอาจจะจัดการเรื่องของคุณได้แบบว่าคุณก็อยู่ในสถานะหนึ่งคุณก็จะทำอะไรได้ในแบบที่คุณทำได้แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่ามันก็ happy ในขอบเขตที่มันอยู่มีคุณก็อุ่นใจมีคุณให้อ้อนมีคุณให้ปรึกษามีคุณให้แบบว่าอยู่ข้างๆเขาเวลาที่เขาต้องการแต่เขายังไม่อยากที่จะ พัฒนามากกว่านี้เพราะกลัวการเปลี่ยนแปลงกลัว The Death มันอาจจะไม่ได้สวยงามเหมือนที่เขาคิดเอ่อกลัวการตัดสินใจบางอย่างมันผิดอารมณ์ประมาณนี้ได้นะเหมือนเหมือนเขาอยากจะปล่อยให้มันอยู่ในสถานะนี้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็บางคนค่อนข้างที่จะพูดเก่งหว่านล้อมเราเก่งด้วยซ้ำอืม ก็มองว่าบางทีเขาก็ happy ในจุดที่มันเป็นอยู่เนาะ อยู่ที่ตัวเราอะเรา happy หรือเปล่าล่ะ อ่ะมาคำถามต่อไปนะจ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะมาดามลืมหัวข้อโอเค คำถามต่อไปว่าเขามีคนคุยคนอื่นในความสัมพันธ์อยู่ไหม เด้งมาใบหนึ่งแล้วนะจ๊ะขอห้าใบเขาคนนั้นที่คนก่อนที่สองนึกถึง คนกองที่สองนี้เหมือนประมาณแบบว่ามันต้องมีอะอย่างน้อยก็ต้องมีได้คุยแบบดีลบ้างอะไรบ้างนึกออกไหมอืม เจ็ดไม้เจ็ดเหรียญอืมห้าถ้วย สี่เหรียญแล้วก็ Emperor ถามว่าคุยในลักษณะคุณคุยเรามองว่า ไม่ถึงขั้นนั้นนะมันเหมือนคุยกัน เขาเรียกว่าอะไรคุยแบบเรื่องของ connection เรื่องของงานนะได้อ่าเรื่องของการงานเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างหรือว่ารู้จักกันไว้ก็ดีกว่าไม่รู้จักกันนะอารมณ์ประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะสานต่อถ้าจากหน้าไพ่นะ เรารู้สึกว่าเขายังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดคุยแบบคนคุยขนาดนั้นกับคนอื่นนะคะอืมเหมือนยังอยากที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวหรือในที่นี้มันไพ่กำลังจะบอกว่า อ่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะคะ <laughs> ก็ได้เหมือนกันแต่เราดูจากหน้าไพ่เรามองว่าไม่ได้ออกแนวคนคุยขนาดนั้นนะแต่แค่ออกแนวคนคุยแบบเพื่อมี connection น่ะเพื่อเป็นเพื่อนได้เพื่อแบบว่ามี connection ในเรื่องของการงานการติดต่อบางอย่างได้อืมอารมณ์ประมาณนั้นซะมากกว่าที่จะเป็นคนคุยแทนในแนวเชิงชู้สาวนะคะถ้าจากหน้าไพ่นะอ่า แล้วเราคนกองเนี้ยมีโอกาสที่จะสมหวังกับความรักครั้งนี้ในปีนี้ไหมมันจะชัดเจนมากขึ้นไหมจะได้คบหาไหมอารมณ์ประมาณนั้นก็ได้เนาะขอห้าใบค่ะเอามาลุ้นกัน คนกองนี้ก็แบบว่าก็มันไม่ชัดเจนนะฉันก็เลยไม่รู้ว่าทิศทางจะไปทางทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยอืมฉันก็เลือกไม่ได้เหมือนกัน เรามองว่าออกแนวลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะถ้าจากหน้าไพ่นะแต่ถามว่ามันจะมี moment ที่ดีไหม มันก็มี moment ความสม่ำเสมออ่าบางคนอาจจะมีเรื่องของรูปรักกลิ่นเสียงรสสัมผัสการหลงไหลกันมากขึ้นมีเรื่องสิบแปดบวกได้ skinship ได้ออกแนวคลั่งรักได้เพราะคลั่งรักเนี่ยไม่รู้ฝ่ายไหนคลั่งรักนะแต่เรารู้สึกว่าฝ่ายเราจะเป็นฝ่ายคิดเยอะคิดมากมีความกังวลใจเราก็ชอบดราม่าบางทีมันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรหรอกแต่คิดด้านลบไว้ก่อน พอคิดด้านลบปุ๊บฟังเพลงเศร้าปุ๊บฝนตกปุ๊บอ้าวดิ่งนึกออกปะมันชอบคิดด้านที่ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็คิดไปไกลเรื่องมันก็ไม่ได้เกิดขนาดนั้นหรอกแต่คิดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่เรามองว่าความสัมพันธ์น่ะณจุดที่จะมองว่ามันดีไหมมันก็ดีอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะมันก็ happy ในความสม่ำเสมอในการที่เราอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนี้มันก็มันก็อยู่ในลักษณะนี้มันก็มีความ happy มีความฟินอยู่แต่พอเราจะเริ่มคาดหวังเยอะอยากได้เยอะอยากได้มากกว่านี้เริ่มมีความไม่พอใจ เราก็จะคิดเยอะคิดมากแล้วก็วนลูปแต่ถามว่าจะได้เลิกลาเงียบหายออกจากกันไหมจากหน้าไพ่ก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์นั้นนะคะมันเหมือนออกแนวไปเรื่อยๆนะ แล้วเหมือนคนกองนี้จริงๆแล้วที่มาถามอ่ะก็เข้าใจอยู่แล้วว่าตัวเองก็ได้ในลักษณะนี้แหละเพราะว่าคุณก็มองไม่เห็นอนาคตอยู่แล้วอะว่ามันจะชัดเจนไปในทิศทางไหนทั้งที่จริงก็อยากใจก็อยากจะให้ชัดเจนนะแต่มันอาจจะติดปัญหาอยู่ที่เขาอะเนาะว่ามันก็ไม่ได้มากไปกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนคุณก็จะเริ่มในปีเนี้ยวันนี้จนถึงสิ้นปีคุณจะเริ่มเข้าใจสถานะของคุณมากขึ้นแต่ก็ยังมีน้อยอกน้อยใจมีความคิดเยอะคิดมากมีการคาดหวังอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วก็ยังมองความรักเป็นเรื่องสวยงามอยู่นะคะอืม ก็มองว่าไปได้เรื่อยๆนะอย่างน้อยก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าดูห่างเหินกันนะจ๊ะ อ่ะ มาดูซิว่าแล้วการที่เราเข้าหาเขาอย่างเงี้ยมันมันโอเคแล้วใช่ไหมเหมือนประมาณว่าพยายามในความรักครั้งเนี้ยมันยังโอเคอยู่ใช่ไหมไพ่สำหรับคนกองนี้มาดูซิว่าไพ่จะตอบยังไง ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะอืมผลโดยรวมนะเธอมันไม่ใช่ผลส่วนตัวนะจ๊ะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวบางทีก็บอกมาดามได้นะอยากได้แบบอวยหรืออยากได้แบบหน้าไพ่ตรงๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่บอกมาดามก็จะอ่านจากหน้าไพ่ตรงๆให้นะคะ อืมเหมือนคนกองนี้ใจหนึ่งก็อยากอยู่ต่อแต่อีกใจก็ท้อเหลือเกินแล้วก็อยากที่จะแบบว่าลองเงียบลองหายดูซิว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์สงสัยต้องมาเปิดต่อส่วนตัวหรือเปล่าเนี่ยว่าถ้าฉันเงียบหายไปเธอจะรู้สึกยังไงจะตามหาฉันหรือเปล่าจะกระวนกระวายใจไหม <laughs> เหมือนคนกองเนี้ยเหมือนกำลังอยากจะทำอะไรบางอย่างที่มันดูให้ความรักครั้งเนี้ยมันชัดเจนมากขึ้นในความรู้สึกคุณนะว่า เออฉันจะอยู่ในสถานะนี้จริงๆใช่ไหมหรือถ้าฉันหายไปล่ะมันจะเป็นยังไงอารมณ์ประมาณนี้ถ้าถามว่าคุณจะพยายามต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมเรารู้สึกว่าคุณก็ยังที่จะพยายามนะอาจจะเป็นการพยายามครั้งสุดท้ายแล้วก็ได้เหมือนให้กำหนดให้ limit ตัวเองว่าเอ้ยอาจจะแค่ในสองเดือนสามเดือนหนึ่งเดือนแล้วแต่คุณอะบางทีก็ในปีนี้อะว่าทิศทางมันจะเป็นในทิศทางไหนถ้าเกิดเขายังยืนการอยู่แบบเดิมเรารู้สึกว่าคุณก็พร้อมที่จะ พอแล้วอะเหนื่อยแล้วอะอืมมันเหมือนทุ่มสุดแรงแล้วไปสุดทางแล้ว พยายามวางแผนนู่นวางแผนนี้ทำตัวดีอย่างงู้นทำตัวดีอย่างนี้มองโลกในแง่ดีที่คิดในแง่บวกก็แล้วอะไรแล้วพยายามที่จะไปต่อขนาดนั้นแล้วเมื่อคุณไม่อยากไปบางทีเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วคุณอาจจะอยากถอนตัวแล้วก็ลองห่างเขาดูลองเดินออกมาจากเขาดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากรู้ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ได้นะเอออารมณ์ไพ่ประมาณนี้ถ้าถามว่าควรที่จะไปต่อไหมไพ่ก็บอกว่าไปต่อได้นะแล้วคุณจะรู้เองว่ามันไปได้ถึงไหน มันทำอะไรได้มันทำอะไรไม่ได้สุดท้ายคุณจะกลับมาเพื่อรักตัวเองมากขึ้นด้วยซ้ำอืม อารมณ์ไพ่ออกแนวปรัชญานิดนึงเนาะยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะเพราะว่ามันเป็นดวงส่วนไม่ใช่ส่วนตัวดวงโดยรวมนะจ๊ะอะไรที่มันดีก็เก็บไว้เป็นของเราอะไรที่มันไม่ดีก็โยนไปให้คนอื่นนะจ๊ะยังไงก็ดูดวงส่วนตัวได้รายละเอียดใต้คลิปนะคะวันนี้มาดามไปก่อนจ้ะรักทุกคนนะคะเชล นะคะมาถึงกองสุดท้ายกองที่สามตั้งสมาธิถึงเขาคนนั้นได้เลยนะคะเป็นดวงโดยรวมนะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะดูเพื่อความบันเทิงขำๆนะคะว่าตอนต่อไปของความรักของสถานะไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงนะมาดูกันก่อนว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงคนกองนี้รักไหมชอบไหมประทับใจหรือเปล่าสนอกสนใจไหมมีเราอยู่ในหัวใจหัวจิตหัวใจเขาหรือเปล่านะจ๊ะขอห้าใบ อืมคนกองนี้มีความมั่นหน้ามั่นโหนกนิดนึงนะคะว่ายังไงก็ต้องมีอ่ะเออฉันเป็นผู้ชนะ ฉันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรชาวเรนนี้ยังไงฉันก็ต้องชนะ อืมสิบถ้วยก็ดูดีนะหนึ่งเหรียญ เจ็ดไม้ อ่าสิบไม้แล้วก็ The Sun ถามว่าเขาชอบคุณไหมเรามองว่ามันมีความอบอุ่นมันมีความผูกพัน มันมีความรู้สึกดีๆแต่อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเนาะมีเรื่องราวบางอย่างที่มันยังดูไม่ลงล็อกไม่ลงรอยมีติดขัดนู่นติดขัดนี่แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่องความคาดหวังบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องของระยะทางเรื่องของตรรกะชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเขาก็แฮปปี้ดีนะคะที่มีคุณก็เหมาะสมกับความมั่นหน้ามั่นโหนกนิดนึงอยู่แล้ว <laughs> เออที่คุณรู้สึกมันก็ไม่ผิดเออเขาก็แฮปปี้แล้วก็สิ่งที่เขาแสดงออกมาเวลาที่เขาเจอคุณแล้วเขารู้สึกดีกับคุณ อะไรอย่างเงี้ยใส่ตรงสายตานู่นนี่นั่นเรามองว่ามันก็ออกมาจากใจเขาออกมาจากความรู้สึกเขาอยู่พอสมควรนะจ๊ะเออก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณอยู่ อืม อ่ะแล้วเขาคนนั้นมีคนคุยคนอื่นในความสัมพันธ์นี้ไหม อ่าขอห้าใบค่ะ มันไส้อ่ะมันไส้อ่ะ ดูซิว่าเขามีการคุยกับคนอื่นอยู่ไหม The Moon อันนี้คุณรู้สึกว่าเริ่มมีความไม่แน่ใจนะมีความหวั่นไหวบางอย่างเริ่มมีความเอ๊ะเอ๊ะหรือว่าคุยอยู่นะหรือมีหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่เซนส์บางอย่างของคุณก็ทำงานดีนะในเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะบอกเลยนะจ๊ะ อ่า เก้าดาบอืม ไนไม้ไนดาบพูดผิดเก้าไม้เด็กถ้วยแล้วก็เมจิเชียนเรามองว่า คุณอาจจะมีการคิดเยอะมีการคิดมาก อ่าเขาเรียกว่าอะไรมีความหึงหวงมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วก็ตัวเขาเรารู้สึกว่า ก็ ค่อนข้างที่จะ เหมือน เหมือนเขารู้สึกว่าถ้าจากหน้าไพ่นะอาจจะอยากรักษาภาพลักษณ์ที่ดูดีด้วยแหละเออบางทีก็กลัวคนอื่นจะมองว่าตัวเองเจ้าชู้หรือเปล่าตัวเองคุยหลายคนหรือเปล่าโน่นนี่นั่นแต่ถามว่าเป็นไหมเป็น เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปซีเรียสอะไรขนาดนั้นแม้ว่าพยายามที่จะมีกำแพงแต่เรารู้สึกว่าเขาจะมีความเจ้าชู้มีความเจ้าชู้แบบเขาเรียกว่าอะไรเข้าสังคมเป็นเข้าสังคมเก่งพูดเป็นพูดเก่งแล้วก็ออกแนวดูสดใสดูร่าเริงเหมือนเด็กๆอ่ะเออบางทีอาจจะเป็นด้วยความ friendly เยอะ alert เยอะหรือเป็นสมาธิสั้นได้เหมือนกันนะสำหรับบางคนนะมันก็เลยดูสดใสดูร่าเริงแม้ว่าบางทีก็กลัวคิดว่าเอ๊ะคนนั้นก็จะคิดว่าฉันคุยกับคนนู้นคนนี้ไม่ใช่เป็นคนเจ้าชู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตัวเองก็เป็นคนเจ้าชู้ตามนั้นแหละแต่ก็มันเป็นความเจ้าชู้แบบด้วยความที่มัน friendly เนาะมันดูสดใสอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาก็พยายามที่จะรักษาระยะห่างแต่ถามว่าเขาอะมีคนคุยในลักษณะคนคุยเลยไหมเรามองว่าไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะไม่ได้มีนะแต่อาจจะมีการพูดคุยบ้างกับคนอื่น เป็นการเข้าสังคมอ่ะด้วยก็ไม่รู้แหละแต่หน้าไพ่เรารู้สึกว่าแม้ว่าพยายามที่จะรักษาระยะห่างแต่เขาก็เป็นคนที่ friendly ในระดับหนึ่งนะเออเข้าสังคมเป็นนะอย่างที่บอกอ่ะรู้ว่าต้องคุยอะไรกับใครยังไงในลักษณะไหนมันก็เลยบางทีอาจจะดูติดภาพเจ้าชู้ไปบ้างอืม แต่ถ้าคุยในลักษณะคนคุยเลยที่จะสานความสัมพันธ์หรือมีกงมีกิ๊กลักษณะนี้เรามองว่ายังไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะแต่แอบแต่บางคนที่คุยก็อาจจะมีความแบบว่าหลุดประทับใจบ้างหลุดปลื้มบ้างอ่ะมีอยู่แล้วอืม ฉะนั้นอย่านิ่งนอนใจนะคะคนกองนี้คุณมีคู่แข่งเข้ามาได้ตลอดเวลานะจ๊ะอืม แล้วในปีนี้วันนี้จะถึงสิ้นปีเนี่ยเขาคนนั้นกับคนที่เลือกกองนี้มีโอกาสได้สมหวังในความรักไหมคนที่เลือกกองนี้เออได้แบบพัฒนาไหมชัดเจนมากขึ้นไหมอารมณ์ประมาณนี้นะคะขอห้าใบค่ะ อืม มันออกแนวแบบจริงๆเคมีต่างๆคุณก็รู้สึกว่ามันเข้ากันได้ดีอะ ชอบอะไรเหมือนกันพูดคุยหรือสนใจในเรื่องเหมือนกันอารมณ์ประมาณนั้นมีเคมีบางอย่างที่มันดูคลิกกันนะจ๊ะ <laughs> แต่ถามว่าจะได้ไปต่อไหมคนกองนี้บอกเลยยาก อ่าให้ระวังนะบางคนอาจจะถึงขั้นตัดจบความสัมพันธ์มีการนิ่งมีการเงียบมีการหาย อ่ามันเหมือนเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาจริงๆก็ได้หรือเราอาจจะไปทำอะไรที่มันกระตุ้นต่อมบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคก็ได้มันก็เลยให้ณตอนนี้เหมือนจะหยุดถ้าจากหน้าไพ่นะมันมีแนวโน้มที่เขาเลือกที่จะหยุดความสัมพันธ์เลือกที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นแล้วก็เลือกที่จะนิ่งกับความสัมพันธ์มากขึ้นเหมือนกันดังนั้นให้ระวังหน่อยในเรื่องของการเข้าหาในเรื่องของการแสดงออกในเรื่องของการแบบว่าพยายามที่จะไปถึงจุดหมายคุณกองเนี้ยบอกเลยว่างานงานหนักนิดนึงนะเพราะว่ามีมีเมนะคะอ่าเรารู้สึกว่าเขายังมีความที่รู้สึกว่ายังไม่ได้เปิดใจเต็มที่ไว้ด้วยนะอืม อันนี้เป็นแบบว่าเป็นผลแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ต้องไปซีเรียสนะมันอาจจะเป็นเส้นทางหนึ่งที่เราต้องเจออ่ะแต่ถ้าเรารู้แล้วเราวางแผนใหม่อาจจะมีการเปิดไปเส้นทางใหม่ที่มันอาจจะไม่ได้ออกแนวรูทเดิมนี้ก็ได้นะจ๊ะ อ่าฮะ แต่ถ้าถามว่าจากหน้าไพ่อะมีโอกาสได้พัฒนาหรือชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ไหมเรามองว่ายาก อืม เอามาดูซิว่าถามไพ่ดีกว่าว่าคนกองเนี้ย อ่า พยายามต่อไปจะดีหรือเปล่าในเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้ ขอห้าใบ อะไรที่มันดีก็คิดว่าเป็นของเราแล้วกัน อะไรที่มันไม่ดีก็โยนไปให้คนอื่นนะคะ ดูไพ่กองนี้นะจ๊ะ ยังไงดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ครบห้าใบยังครบแล้ว จริงๆคนกองนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาดนะ มองโลกเขาเรียกว่าอะไรตามความเป็นจริงด้วยนะเนี่ย แล้วก็เป็นคนที่สื่อสารเก่งนะ ใช้คำพูดเก่งได้นะคะสำหรับบางคนเนี่ย พิมพ์เนี่ยเก่งอ่ะ อืม สองนาทีอะไรนะยี่สิบโพสต์ไม่ใช่อันนี้เราเล่น <laughs> ถ้าถามว่าควรที่จะพยายามต่อในความสัมพันธ์นี้ไหม จากหน้าไพ่เรารู้สึกว่าคุณมีความมุ่งมั่นนะ มีความมุ่งมั่น มีความทุ่มเท แล้วก็เหมือนคุณปักธงไว้ที่ใครแล้ว คุณก็จะพยายามไปให้ถึงเป้าหมาย ไปถึงจุดหมาย แม้ว่าระหว่างทางมันดูเหนื่อยอะ อ่ะจริงๆถ้าจากหน้าไพ่อะเรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ไปเป็นดั่งฝันที่คุณอยากให้เป็นสักเท่าไหร่ มันมีโอกาสที่จะผิดหวัง เข้ามาในชีวิตนะคะ เหมือนยิ่งวิ่งไล่ตาม ก็ยิ่งดูเขาดูยิ่งวิ่งหนี ยิ่งอยากได้ความรักจากเขา เขาก็ดูจะดูแบบว่าดูห่างเหินจากเราได้ อ่า มันมีความรู้สึกเศร้าอยู่ได้ มีความรู้สึกแบบ ไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นกับสิ่งที่มีอยู่ได้ อ่า อารมณ์ไพ่ประมาณนี้ ถ้าถามว่าจะพยายามต่อไปจะดีไหม ไพ่บอกว่าพยายามได้ค่ะ แต่อย่าคาดหวังเยอะ อย่ามองว่าเราทำให้เขาร้อยแล้ว เขาต้องตีกลับมาให้เราร้อยอะนึกออกปะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบ สิ่งที่เราทำเราคิดว่าดีที่สุดแล้ว แต่สำหรับเขามันอาจจะมองว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการก็ได้ อันนี้ให้ระวังตรงนี้ไว้หน่อยนะ บางทีการตีกลับมามันอาจจะไม่ได้มาถึงร้อย มันอาจจะได้แค่แบบยี่สิบสามสิบ บางทีไม่ถึงห้าสิบอะ คุณก็จะรู้สึกนอย รู้สึกแบบ เหนื่อย รู้สึกแบบทำไมอะ นึกออกปะ ทำไมอะ แล้วมันก็แบบว่าวนลูปในความรู้สึกเศร้า ทั้งที่จริงคนกองนี้มีพลังงานบวกค่อนข้างเยอะ มีความชัดเจนค่อนข้างเยอะนะ ยังไงก็ลองเขาเรียกว่าอะไรปรับเปลี่ยนแผนในการเข้าหาเขาคนนั้นดูก็ได้นะคะ อืม ยังไงก็ขอให้คนกองนี้แฮปปี้กับความสัมพันธ์นะ วันนี้มาดามไปก่อนนะ อะไรที่มันไม่ดีก็โยนไปคนอื่นแล้วกันนะจ๊ะ ไปแล้วนะคะ รักทุกคนนะคะ เช้า